สวัสดีท่านผู้ชมในท่านด้วย
อุ้ย
ลิ้นพันมาแต่แรกเลย
อย่าเร็วอย่าเร็ว
สวัสดีด้วยค่ะวันนี้ก็พบกับเจใน Delivery Cafe โอเค วันนี้ก็มาต่อกันในเกม RollerCoaster Tycoon3 ใน Part 3 เนี่ยกัน โอเค ก็วันนี้มาต่อแบบทำอะไรดีอะไอ้เนี่ยค่ะเราอยากจะทำสระน้ำใช่ป่ะ แต่ว่าไหนๆเราก็ตั้งโจทย์ไว้แล้วว่าเราจะทำสวนสัตว์ ไม่อยากทำสวนสัตว์อยากทำอะไรเกี่ยวกับสัตว์
นี่นะคะดูดาวในน้ำ สวยมากเลย
โอเค เอาเป็นว่า เราอาจจะมีเสียงเด็กแทรกมานิดหน่อยเป็นแบบนั่งเล่นดึกๆอะไรเงี้ยค่ะ มีผีสัมภเวสีอยู่ข้างๆ <laughs> เกินเด็กตี
ว่า
โอเค วันนี้เราจะมาวางไอ้นี่ใช่ป่ะ ของปลาวาฬ
ทับ
เสียงมันเข้าไหม มันสะท้อน โอเค คุยกับน้องนิดหน่อย เรามาทำเป็นที่ มันหายไปไหนวะ อ๋อ นี่ไง Dolphin Show โอเค เรามาทำเป็นโชว์ปลาลูเมอร์กันนะคะ เดี๋ยวพื้นมันไม่ลึกพอหรือไง คงงั้นมั้ง เอา
ตายแล้ว
แค่เจาะพื้นน้ำก็ต้องลด บ้าปะเนี่ย
ก็น้ำมันซึมเข้า
นี่ โอเค
นี่
โอ้ย เสียงสะท้อนจาก
น้ำใส่
โอเค อีกนิดนึง เอ้า
เออนี่
โอเค อ่ะชัดชัดชัดจริงๆ เมื่อกี้จะแคสอวตารสตาร์ด้วยแหละ
ล้าง
แต่ว่า เกมมันเป็นอะไรไม่รู้ มันเข้าเซิร์ฟไม่ได้ เดี๋ยวรอพรุ่งนี้ละกัน เดี๋ยวลงคลิปพรุ่งนี้นะเจ๊ะ หรือไม่ก็วันนี้เลยแหละ
พรุ่งนี้ต้องเดอะซิมพรุ่งนี้ต้องเดอะซิมพรุ่งนี้ต้องเดอะซิม
โอเค เรา โอ้ <laughs> เดี๋ยวแคสจะซิมให้แน่นอนนะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราเอามาแล้ว Dolphin Show กัน Dolphin Show
ปัง
หันไปทางนี้ดีกว่า
ตื้อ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 
โอ้ย หมุนไปไหนนักหนา
คิดว่าคนดูเขาเวียนหัวมั้งนะ
เออ เวียนก็เวียนหัวแหละ เฮ้ย เอาอะไรเดี๋ยว นี่เอาจรวดดีกว่า นี่แน่
โอ้ยยะ
นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่
ไอ้ยะ
นี่แน่ นี่ นี่ เรามาดูกันนะคะ ว่าเราจะวางแบบไหน แบบนี้นี่เอง เฮ้ยแบบไหนวะ
ถ้ามันเป็นพื้นเสียเดียวกันมันก็ไม่มานะ
เฮ้ย เดี๋ยวมันเป็นพื้นไหนวะเริ่มอะ พื้นไหนวะพื้นนี่ปะพื้นเหล็ก พื้นทรายดิ แต่ว่าเราขอทำเป็นไม้แล้วกันแนวแนวดิ
มันไม่เดินเข้ามา
โอเค โอเคโอเคโอเค เอาให้มันเฉิดฉายเป็นคุณโฉมไปเลย คุณโฉมไหนวะชื่อคุณ ลืม
ไหน
ช่างเขาเถอะ
เนื้อคู่อยากรู้ว่าใคร
โอเคนะ เนี่ยคุยอยากรู้ใครเพียงก็ว่าพี่ไม่พูดถึงใครวะ โอเคโอเค มีเด็กกระซิบอยู่ข้างๆ ทึบทึบ อีกตึกหนึ่ง ตึกหนึ่งตึกหนึ่ง
พี่เจทำงี้รู้ไหมว่าหนูอยากเล่น
ตึกหนึ่งตึกหนึ่งตึกหนึ่ง โอเค นี่เน่
มันไม่เดินมาน้องไป
โอเคโอเคเดี๋ยวเรามาทำต่อ ว่างไหนวะ จับ นี่แน่ ถ้าเป็นทำบันไดตรงนี้ตั้งแต่แรกก็จบปะ ก็คือ โอเคเดี๋ยวนะ เรามา วางแบบไหนดีวะ มันมีเยอะแยะมากอะ อุ้ยมีพื้นแบบนี้ด้วย เอา โอเคได้ปะวะ ฮะ ว่าเหมือนกันอีกอะ
ปิดใหม่
ย้อนกันย้อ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 น ย้อนกันย้อนย้อนย้อน
เอ อาก็ เอ
เอาใหม่
โอ้
อยู่ตรงไหนวะตัวนี้ใช่ไหม
ไม่เคยจะเก็บไว้ทำไมคะ จะทำบันไดเหรอ
นี่พอเราทำเสร็จปุ๊บเราก็ย้อนกลับไป
จะทำบันไดใช่ไหมหนูรู้หนูทำเป็น
ใช่เราจะทำบันได
มันต้องขด
ว่าแต่ร่วง
มันต้องขดลงมาเยอะๆเว้ย
ไม่เป็นดาวลบทิ้ง มาทำไมเสียเวลาที่สะพานอีกแล้วเนี่ย จะไปเหมือนพาร์ทที่แล้วไม่ได้นะ
แล้วก็ขดลงสิพี่เจน
เราไม่ยอม
เจนที่
ก็ใช่ไงก็เดี๋ยวเบนจะทำขดลง
ใครอยากรู้บ้างว่าพี่เจนชื่อจริงชื่ออะไร
โอ้ยเริ่มเป็นชาแล้วค่ะ
บาบา
นี่แน่
ได้เยอะไปนะ
นี่แน่ เอาไม่เจออีกอะ ไม่มันต้องอยู่ในระดับที่เท่ากันใช่ปะ เราก็ต้อง โอ้ยขอสต็อปคลิปแป๊บเดี๋ยวมาเจอกันใหม่จ้ะ นี่เราทำได้จากผู้เชี่ยวชาญเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญหรอกก็ตัวเองเนี่ย แค่ทำมั่วๆแล้วมันก็โอเคพื้นถือว่าเรียบแล้วนะ ถือว่าเรียบแล้วล่ะ โอเค คนก็สามารถเดินขึ้นได้ ตรงนี้เราขอทำเป็นโชว์อะไรสักอย่างได้ปะ โชว์อะไรวะ
โชว์ให้
เป็นพวกสิงโต
เยอะ เอ้ยสิงโตมีแล้ว
ไม่ dolphin เนี่ย มันก็ต้องมีวาฬด้วยใช่ไหมวาฬน่ะ
วานมันอยู่ในน้ำ
ก็ต้องวาฬในน้ำเหมือนกัน
วานอยู่บนบกไม่ได้หรอ
นี่แน่
ทำไม
นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่
พี่เจนหนูอยากเล่น
นี่แน่ เด็กข้างๆก็มาตะโกนทิพแถวๆหัวอยากเล่นนะ
อ้าวก็พี่เจนอยากเล่นให้หนูเห็น
เอา
ทำไมไม่ทำต่อกันน่ะ
เอ้ย
เท่กว่าอีก
ก็ต่อกันอยู่นี่แหละ ว่าแต่ลวง
แหละ
หมุนไปไหนเนี่ย
แล้วก็อันนี้เลยโค้งลงไป
นี่ไง เข้าได้ เพ่งก็ทำอยู่ แต่ว่า มันกำลังเข้าแล้ว นี่แน่ นี่แน่ ไอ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 
เฮ้ยใครจะไปไหนวะ
ไอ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 โบมาเลยเนาะ
เวลา
เวลาแคสไปกี่นาทีแล้ววะเนี่ย เริ่ม จังมันตุ โอเค ก็ไม่รู้ที่นะฮะ นี่ชิงช้าต้องอยู่ที่ที่วิวดี มีความสวย
จะทำข้ามน้ำซะหน่อย
ตั้งงานตา ทำข้ามน้ำเลย นี่แน่ นี่แน่ ปะทนานามานี่แน่
อยู่ไกลเนาะ
นี่แน่
ของหนูไม่อยู่ตรงนี้
นี่แน่ อัตตามานานานี่แน่ โอ้ตายแล้ว ขึ้นสะพานมาเจอกันก็ได้นะ แต่ไม่เอาอ่ะ นี่แน่
มา
โอเค ขอทำบันไดขึ้น บันไดเสร็จปุ๊บ เราก็ต้อง ไปณจุดนั้น น่าจะให้มันสมสร้างเอง ให้เราได้เนาะ ไม่งั้นก็บายอะ สบายไม่ใช่บาย
เฮ้ยทำไมไม่ทำเป็นบันไดวะ
นี่แหละ บันไดของแท้ ตัวจริงเสียงจริง พื้นมันต่างระดับอะ น่าจะได้เปล่านะ
ช่างมันเถอะเป็นแค่เกม
มันเป็นแค่เกมช่างมันเถอะ แต่เกมมันก็สร้างในสร้างตัวให้เรา อยู่ใน YouTube ได้เหมือนกันนะ
มันเลยตัวให้เรา
ไหนเดี๋ยวดูดิ นี่ตัวทดลองของเราอะ ดูตัวทดลองว่าเขา ทดลองว่าเขาจะทดลองได้หรือเปล่า มาดู อันโนพื้นของเรามันมีดีมีระดับ ใช่ปะ
เดินเหมือน
เราสามารถทำได้
ไม่ใช่ทางชันอะ
เดินเหมือนไม่ใช่ทางฉัน ก็เรื่องของเขาแหละ
ไปดูโชว์สิงโตกัน
แต่สรุปไม่มีใครมาจริงนะ เอามาแล้วกลับทำไม กลับทำไมเดี๋ยวมาตีตูดลาย
คนมาอยู่ตรงนั้นหมดแล้ว
มาพรึมเลยนะ แต่นี่มีอย่างหนึ่งสามารถเรียกคน โอ้โห มันกระจุกกันตลาด ตอนแรกตลาดไหนไม่เข้าไง ตอนนี้เนี่ยพรึมเลยนะคะ นะคะ
สระน้ำ
โอ้ย นี่ก็ตีแขนจริงเลย
สระน้ำเว้ย
ก็จะทำสระน้ำเรียกคนอยู่นี่ไง ว่าคิดอยู่ ว่าจะทำตรงไหน
ตรงนั้นแหละ เอาใหญ่
เฮ้ย
ต้องเห็นว่าของหนูแต่ตรงเนี้ยยันนู่นสุดเขตเสด็จเป็ดนู่น
นี่ ไม่ นี่สระน้ำของเราเราจะต้อง
นี่พี่เจนอย่างเงี้ย
น้ำของเราต้องมีอะไรตรงกลาง
มันต้องมีไดโนเสาร์ตรงกลาง
เป็นอยากได้อะไรตรงกลางสระสักอย่าง
ไดโนเสาร์
เอาให้ลงกันเป็น ลูกออสกันอีกรอบเลย
ทำสะพานดิ
เดี๋ยวทำแน่นอนนะคะ ส่วนนี้เหรอนี่ก็เป็นทางเข้าสักเล็กน้อย
เล็กแค่เนี้ย ยังไม่ได้ครึ่งของหนูเลย
เอา ของหนูก็ของหนูสิ โอเคตรงกลางนี้ก็จะเป็นเครื่องเล่นอันวิเศษวิโสนะคะซึ่งจะเป็นอะไรวิเศษวิโสมาจากไหนก็ไม่รู้กัน
พี่เจนทำให้หนูอยากทำอีกแล้วอะ
วิเศษวิโสมาจากไหน อ้าวแล้วทางเข้าเราจะอ๋อตัดมาจากตรงนี้แล้วกัน ลอยคนมาตรงนี้เยอะๆไปอยู่กระจุกอะไรกันตรงแถวตลาดนี่มันสวนสนุกมันไม่ใช่ตลาดสด โอ้ โอ้ละล่ะ โอเค
คือหนูมีทางเข้าตั้ง 3 ทางนะ
เอาโปรโลโล นี่เราจะต้องทำ
ไม่ได้ไม่ได้ตรงนั้นแหละ
ทางของเรา
โอ้ยเลื่อนไปตั้งหนามันลายตา
โอ้นี่แน่ แล้วก็นี่แน่เราอัดมากี่นาทีแล้วเนี่ยทวน
อ่านไปกี่โมงอะ
ฮะดูดิ นั่นดิกี่โมงอะ กะเอา นี่เนี่ยทางออก
ทางเข้าไปจะเยอะไปไหนนักหนา
โอเค เรียบร้อย เรียบร้อยเลย
สระยังไม่ได้จัดเลย ฝักบัวไม่มีไฟก็ไม่มี
ก็เดี๋ยวก่อนสิใจเย็นมาทีละอย่างนี่ก็จะรีบ เหมือนมาโชว์ทะเลาะกันให้คนผู้ชมดูอะ
แค่เนี้ย ที่เป็นลูกออสปลาติดกันตึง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 
นี่แน่ เราก็
ผ่ากลาง
เต็ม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 
แต่
แต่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 
เฮ้
แต่
เฮ้
แต่
เฮ้เฮ้
แต่แต่ โอ้ยเล่นอะไรนี้ นี่แน่
ของตรงสระเล็กมาก
ใช่เล็ก โอ้คิดว่าเราจะมีกันแค่นี้หรอใหญ่อีกมันได้อีกมันไม่ใช่มันได้อีก
เจ
มันทั้งหมด โอ้ย เดี๋ยว อันนี้เนี่ย นี่เดอะซิมจะมาเร็วๆนี้นะบอกให้ดูรู้กันไว้ก่อนบางทีเราอาจจะถ่ายทอดสดให้ท่านผู้ชมทุกท่านด้วยดูกันก็ได้แต่ปัญหาตอนนี้คือการถ่ายทอดสดมีปัญหาจริงๆ
เหรอ
ไม่รู้ว่าทำไมมันถึงมีปัญหาโอเคเดี๋ยวรอกันละกันถ้าเกิดถ่ายเนี่ยจะถ่ายทอดสดให้ดูแต่ถ้ามันไม่ได้จริงๆก็จะ
ทำไมไม่มีคน ทำไมไม่มีคน
ไม่ทำ ก็จะทำแบบไม่สดนะคะ
อืม
เป็นว่าอย่างนั้นไป
อืม
โอเค
อืม
นี่นะ
อืม
อ่ะ
อืม
อ่ะ
อืม
เอ้ย
อืม
เออ
อืม
นี่แน่
อืม
เอาไปฝักเดียวก็พอ
น้อยฝักข้างละสองสิ
ฮะ
ข้างละสอง
นี่แน่ อันนี้ให้สอง อันนี้แถม จาก จากผู้ใหญ่ใจดีสนับสนุนโดยอะไรก็ไม่รู้
สนับสนุนโดยเกมกีฬาหลง
นี่ให้ตากแดด ให้ตากแดด
ใจร้าย
อย่างที่เราเคยพูดกันว่า ให้เขามานั่งเก๊กโชว์ค่ะระหว่างที่เขารอลูกก่อน นั่งเก๊กโชว์หุ่น ตายละ พ่อแม่ภาษาอะไรเนี่ย เดี๋ยวเอาไฟมาแป๊บ แต่ว่าตอนนี้ขอเป็นที่กระโดด เป็นที่ใหญ่ๆเนี่ย สร้างไอ้นี่ทีไรไม่เคยมีใครมาเลย
อ้าวหนูลืมตั้งอันเนี้ย
สร้างนี่ทีไรไม่เคยมีใครมาโดดเลย
หนูยังไม่ได้ตั้งนี้เลย
โอเค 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 แบบใครที่ต้องหาทางขึ้นก็ว่ายให้อ้อมรอบโลกกันไปเลย <laughs> อ๋อ แน่นอนล่ะ ตอนนี้เราได้แล้ว ส่วนที่เหลืออีกเหรอเป็นไอ้นี่ก่อนเนี่ย เดี๋ยวจะทำที่คลื่นอะที่ทำคลื่นนะ คลื่นนี้ อ่ะ ให้2บ่อเลย อ่ะ ให้3เลย อ่ะเบิ้ลให้ไป
ของหนูจัดเป็นกลุ่ม
อ่ะ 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 ถึงตึ๊ดตึ๊ดตึงตึ๊ดตึงตึ๊ดตึง
แต่ตึง
มีเสียงเด็กอยู่ข้างๆ แต่ไม่รู้ท่านผู้ชมได้ยินหรือเปล่า เพราะว่าไมค์มันจะได้ยินเฉพาะเสียงที่ใกล้เท่านั้น ว้า <laughs> ได้ยินแล้วใช่ไหม โอเค เดี๋ยววันนี้ก็เอาเป็นว่าถ้าสร้างสระน้ำเสร็จเมื่อไหร่ก็จบคลิปนะคะ เอาเป็นว่า ถ้ามีคนเข้ามาเหยียบ พื้นน้ำเนี่ย คนแรกเมื่อไหร่เนี่ย จบ part เลย โอเคปะ สัญญาเกี่ยวก็แหละ เกี่ยวกับไมค์ โอ๊ย <laughs> ตายแล้ว โอเค เดี๋ยวนะ เอาเป็น ไฟ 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 ยิ่งแขนนานยิ่งบ้า ตอนแรกๆออกจะออกแนว
ตอนแรกออกจะไม่
เงียบๆ ไม่มีอะไร
มีใครจะดู
<laughs> ตอนหลังมันจะออกบ้าๆเนี่ย เป็นอย่างนี้ทุกครั้งนะคลิปเรา
ไฟไม่สว่างเลยหนูไม่ชอบอะแต่หนูก็ต้องติด
ไฟมันกระจงเนี่ยเจ๋งจังเลย
ทำเพื่อ
ไม่เจ๋งเลยอะ ไฟแบบ นั่นดิ เพื่อให้เห็นขอบสระมั้ง แต่เรายังไม่ได้ทำที่ยืน อ๋อ ที่ยืนอยู่ตรงกลางนั่นด้วย
ของหนูไม่ไอเนี่ยหรอกไม่เล็งหรอกปองมาอย่างนี้เลย
ไม่เอา เราต้องเรียบร้อย
ของหนู
เป็นผู้หญิงต้อง
เล็งอย่างนั้นก็เรียบร้อยแล้วพี่เจน
มีความเรียบร้อย อันนี้เนี่ย นี่เนี่ย นี่เนี่ย อยากได้ที่ปั่นคลื่นใช่ไหม แบบใครโชคร้ายว่ายมาก็โดนปั่นขาไปแล้วกัน อันนี้ผู้เล่นอะไร โอ้แนวเลือดสาดกระจุยกระจายหน่อยเล่น
ตอนนี้เช้าแล้ว
โอ้ใช่ใช่เช้า
เช้าของมันไม่ใช่เช้าของเรา
เช้าจริง เช้า ว้าว
หนูอยากเล่นเนาะ
โช ชาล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 า
ตึกตึกตึก
มานี่มาโมโม
ตึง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 
บ้า ไม่ใช่แล้ว <coughs> คอแหบเลยอ่ะ เออ เรียบร้อย เรียบร้อย โอเค ทำพื้นต่อกันเลยดีกว่า
ผมไม่ได้
เนี่ยเราทำสำหรับผู้ที่ไม่ขึ้นสะพานลอยโดยเฉพาะเลยนะใครเอ้าไม่ใช่ย้อนกลับไป ทำสำหรับคนที่ ไม่ขึ้นสะพานลอยนะคะเวลาเขาขึ้นมาเขาก็จะแบบ เพื่อขึ้นมาเพื่อเล่นสระน้ำไงเพราะส่วนใหญ่มันไม่ชอบขึ้นใช่ปะเราก็รอให้เขาขึ้นกันให้เบียดเพราะเราไม่เคยเห็นไงว่าเขา ขึ้นสะพานลอยเยอะๆมันเป็นยังไงอ่ะให้ชมวิวนิดนึง
นี่คือสวนสยามทะเลกรุงเทพ
อ่ะฮะไม่ใช่แหละ
ใช่
เอชเอช
ทะเลเทียมที่ใหญ่ที่สุดในโลกใหญ่กว่าสวนสยามของจริงซะอีก
เอ้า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  เอ้าเอ้าเลยเฮ้ยลืมไปว่าที่เข้าอยู่ตรงนี้นี่หว่า People are having trouble อีกแล้วมีปัญหาอีกแล้ว Changing room ฮะอย่าบอกห้องน้ำมีปัญหาเหรอ อะไรไม่รู้เขาช่างเขาเหอะ ช่างอะไรเขาเหอะ นี่เนี่ย เดินอ้อมรอบโลกกันอีกแล้วนะครับท่าน แคปเทนกัปตันกัปตัน เออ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  เดินมาให้ยาวสักหน่อยโอ้โหเป็นไงล่ะ หลังจากที่เราทำแบบนี้กดเอาแล้วมันก็ลงไป
มีทาง มีทางเข้าอีก
แล้วมายืนอ๋ออุ๊ยจูบกันนะอุ๊ยจูบกันนะอุ๊ยให้ดูฉากเด็ดไม่ทัน
พี่เจนเขียนว่าเดือดซูเป็นสวนสัตว์นะไม่ใช่สวนน้ำ
ก็สนใจเนี่ยอันนี้เป็นทางแยกเฉยๆก็เดี๋ยวทำป้ายออกมา หนึ่งอันแล้วกัน มีเด็กคอยบอกอยู่ข้างๆนี่เอ้ยชบ
เขียนว่าอะไรอ่ะ
มาเป็น
หนูจะได้เขียนตาม
เอา อ่ะโพ
แปลว่าอะไร
โอเค
แปลว่า
แล้วตอนนี้
แปลว่าอะไร
ก็ตะน้ำไงเรา
เอา water อย่างเดียวได้เหรอ
อุ้ย บ้าเหรอ ไม่เป็นนึกว่าสมไข่น้ำอ่ะ เฮ้ยทำไมต้องเดินมาแล้วเดินกลับกันด้วยถ้ามีปัญหาอะไรเหรอ เธอมีปัญหาอะไรเหรอ
จับมันโยนลงน้ำเลยพี่เจน
เธอถึงไม่ขึ้น
พี่เจนจับมันลงน้ำ
สะพานลอยเนี่ยเธอกลัวความสูงกันหรือยังไง
จับมันนะ แกล้งมันหน่อยด
รอมันก่อนเซ่
ี ก็หนูจะแกล้งมัน
ไม่เอา ไม่แกล้ง เราบอกแล้วว่าคนแรกมาเหยียบปุ๊บนะ เอ้า
ฮ่าฮ่า
เป็นอะไรกันเนี่ยปอดแหงเหรอกูความสูงเหรอ ฮะ
บอกแล้ว ว่าให้จับมันมาเลย
จับมามันก็เดินกลับ
นี่คือกลุ่มแรกกลุ่มแรก
นี่คือวัยรุ่นกลุ่มเก่าไง เขาเก่าและเขาก็ไม่ดี
ไม่เลี้ยว
เขาก็เดินต่อไป
บอกแล้วให้จับ เฮ้ยมันเดินกลับแล้วนะ
มันทำให้คนไปข้างหลังฮะ มั่วนะ
พี่เจนหนูบอก
เฮ้ยเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วอย่าไหนไหนใครคิดว่ามันไม่ work ล่ะ
หนูบอกให้จับโยนน้ำไปเลย
โอ้ยไม่เอาเราไม่ซาดิส ห่วย
เฮ้ยเหมือนมีคนอยู่ตรงสระน้ำเลยเมื่อกี้เนี ลื่นไปตรงสระน้ำดิ
ไหนวะ
ดีดิเอาไม่ใช่
เฮ้ยมีคนมาเหยียบคนแรกแล้ว
ดีใจ
มาเมื่อไหร่อ่ะ
ไม่รู้
แล้วมาไงอ่ะ
ไม่รู้
มาไงอ่ะ
ไปดูมัน
แป๊บ ขอทำพื้น ผิดพื้นป่ะวะเนี่ย เหมือนจะผิด
ผิดมาก
ช่างแม่ง <laughs> ช่างมัน ช่างมัน
ลาลาลา
ได้สักโลสองโลก็ดี
เร็วๆครบแล้ว
นี่ ครบแล้วนะ เอาเป็นว่าตอนหน้ามาเจอกัน เดี๋ยวเดนจะทำร้านขายของตรงนี้ แล้วก็เป็น สวนสัตว์ข้างหลัง โอเคป่ะ บ๊ายบาย วันนี้ก็แค่นี้จ้ะ อุ้ย วิวสวย วิวสวย โอเค บาย